สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับหลวงพ่อทวดของจังหวัดพัทลุงสัก ชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ออกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านฉลอง หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ ของวัดควนปรงนะครับ จะมีทั้งเป็นชุดกล่องเล็กแบบนี้นะฮะที่เป็นเหรียญเสมานะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีที่เป็นแบบกล่องรวมนะครับ ที่จะมีเนื้อว่านสี่แล้วก็มีเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเฉพาะเหรียญก่อนนะครับ ที่เป็นเหรียญเสมานะครับผม แล้วถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูที่เป็นชุดกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ผมได้แกะชุดกล่องที่เอาเหรียญออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาเทียบให้เพื่อนๆดูสักสามเหรียญนะครับ เอามาจากกล่องที่เป็นกล่องเล็กแล้วก็กล่องชุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผม อ่าเรามาดูที่กล่องก่อนนะครับผม นี่นะครับ กล่องก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะ และมีตาสัญลักษณ์ฉลองหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เขียนว่าวัดควนปงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับผม เหรียญก็จะที่ผมมีก็เป็นทั้งกระไหลทองแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทองแดงรมดำนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า สวยมากๆนะครับ เริ่มต้นจากเหรียญนะครับ ส่วนชุดกล่องเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ ผมจะแกะมาทั้งสามเหรียญเลยนะครับ จากซีลผมซีลเก็บไว้หลายสิบปีแล้วนะฮะ เพราะว่าอยากจะรักษาให้มีสภาพสวยตอนนี้เหรียญ ทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆ ผ่านมาถึงวันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะฮะ ก็เป็นเวลาที่นานมากนะครับผม เดี๋ยวเราเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เป็นเหรียญนะครับผม เนี่ยนะฮะ เหรียญที่ผมมีเนี่ยก็จะมี เป็นแบบอย่างเงี้ยนะฮะ เท่าที่ผมดูเนี่ย ดีไซน์ออกมาเป็นใบเสมานะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยผมดูแล้วคุ้นๆนะฮะ เพื่อนๆคุ้นๆเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกับเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ดูวัดสแกปีสามสองนะครับ เนี่ยนะฮะ แกะบล็อกได้สวยมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะ เป็นตาสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เขียนนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนเหรียญนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ผมว่าเพราะว่าเป็นกระไหลทองนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูจากเหรียญกระไหลทองก่อนก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะวิบวับหรือเปล่านะฮะ ลองถ่ายดูนะครับ อ่าดูที่กล่องก่อนนะ กล่องนะครับผม อ่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดตาสัญลักษณ์วัดควนปรงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ เริ่มจากเหรียญ นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ หลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธินะครับ อยู่บนบัวกีบสองชั้นนะครับ อ่า แล้วก็มีคาถานะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับเพื่อน อันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เขียนว่า หลวงพ่อทวดนะครับ ฝั่งนี้ก็เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เหมือนเป็น standard เลยนะครับ ว่าจะเขียนประมาณนี้แล้วก็มี อาจจะเป็นนะโมพุทธายะหรืออะไรประมาณนี้นะครับห้าตัวอักษรนะครับ อยู่ตรงในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนี้ของใบเสมานะครับ เดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะหูเจาะนี่เจาะทะลุมาแล้วก็คมๆตั้งๆนะครับ ข้างหลังในกรอบนี้ก็วัดควนปรงนะครับ ตรงนี้นะครับมีเลขเจ็ดสิบสองนะครับ ก็บอกถึงตอนวาระที่สร้างนะครับ ก็คือตอนฉลองหกรอบอายุของในหลวงรเก้านะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ภปรอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะอยู่บนมีฉัตรอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อความนะครับ แล้วก็มีคาถาหลวงพ่อทวดที่เราคุ้นเคยกันนะครับนะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะครับ เวลาเราอาราธนาหลวงพ่อทวดขึ้นคอเนี่ย เราก็จะท่องคำนี้นะครับ อาจจะมีนะโมก่อนสามจบอะไรเงี้ย แล้วก็นะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาแบบนี้นะครับ อ่าอ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเหรียญ ที่เป็น เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นทองแดงลมออก มันมันปูนะครับ ไม่ถึงกับดำนะครับ ก็สภาพสวยมากนะครับ เพราะผมยังไม่ผ่านการใช้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นั่งอยู่บนบัวสองชั้นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็ วัดควนปรงเจ็ดสิบสองนะฮะตราสัญลักษณ์ฉลองครบหกรอบในหลวงรเก้านะครับภปรนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มีสี่ตัวอักษรนี้นะครับ อยู่นะครับเนี่ยนะยังเป็นผิวลุ้งอยู่เลยเห็นไหมฮะ เพราะว่าผมซีลไว้เลยไม่ได้ไม่ได้เปิดมาเจออากาศวันนี้เปิดมาเพื่อถ่ายเพื่อนๆโดยเฉพาะนะครับนะฮะ เดี๋ยวลองดูรอยตัดด้านข้างสักนิดก็ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเนี่ยนะครับรอยตัดก็ ประมาณนี้นะครับ ตัดแบบหักๆนะครับไม่ได้ตัดสุดนะครับเห็นเป็นคลื่นๆอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่ก็มีความหนาพอสมควรนะครับ เวลาตัดก็เลยหักเนี่ยฮะเป็นธรรมดานะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเหรียญนี้จะออกสีจางกว่านิดนึงนะเดี๋ยวเอามาเทียบสามเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยวเราวันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับเดี๋ยวลองซูมดู เม็ดในตาก่อนก็ได้สักนิดนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับ อ่าโอเค เนี่ยนะฮะ เพื่อนดูนะครับเป็นการแกะบล็อกที่สวยมากๆเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆงดงามนะครับ เนี่ยนะฮะเม็ดตาเล็กๆอะไรก็เห็นหมด ผิวย่นต่างๆนะครับคมชัดหมดนะครับ เหมือนเหรียญเปิดโลกของหลวงปู่ดูเลยนะครับอันนี้นะครับเหรียญนี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้นะ แล้วเดี๋ยวไงก็พบกันใหม่นะครับอาจจะทำชุดกล่องที่เป็นเนื้อว่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ